สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เพื่อนปล่อยโฮเล่าอาการช่วงสุดท้ายอ๋อม อรรคพันธ์สู้เต็มที่แต่ไม่มีคีโมรักษาได้ กลุ่มเพื่อนสนิทอ๋อม อรรคพันธ์นมาศเล่าอาการสุดท้ายแพทย์รักษาตามอาการเผยไม่มีคีโมไหนรักษาได้แล้วเพื่อนต่อสู้กับโรคอย่างเต็มที่และเหนื่อยมากแล้วที่ศาลาสิบสองวัดธาตุทองพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครบรรยากาศการสวดพระอภิธรรมอ๋อม อรรคพันธ์นมาศที่เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัยสามสิบเก้าปีหลังจากเข้ารักษาตัวด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจกว่าสองปี กีตาร์สิริพิษวิมโลโนดพี่สาวคนสนิทในวงการกล่าวว่าอาการอ๋อมก็ทราบมาตลอดอยู่แล้วว่าเป็นการรักษาตามอาการที่ผ่านมามีปัญหาที่ระบบปอดระบบการหายใจจะพูดหรือทำอะไรก็เหนื่อยซึ่งจากโรคมะเร็งกำลังใจที่ได้รับมาทำให้ยังสู้ได้จนถึงวันนี้เขาเหนื่อยมามากแล้วครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ทำให้เขาหายเหนื่อยแล้วเจอกันล่าสุดคือเมื่อสองเดือนก่อนได้พาไปทำบุญซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เจอกันทานข้าวพยายามนัดหลังทำคีโมไม่ให้เหงาแต่มักจะไปเจอที่บ้านเพราะสุขภาพเขาไม่แข็งแรงดีใจที่เดือนก่อนได้ไปเที่ยวไปเชียงใหม่ไปหลายๆที่ที่อยากไปเมื่อเช้ารู้ข่าวก็ตกใจพวกเราอยู่กันเหมือนครอบครัวยังสัญญาว่าจะไปดำน้ำด้วยกันเดือนตุลาคมนี้เตอร์ปริยวิมโลโนดได้คุยเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ายังทรงๆเหนื่อยหายใจลำบากไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ปกติจะคุยกันสองสัปดาห์ครั้งมาทานข้าวด้วยกันการเจอกันแต่ละทีหลังจากให้คีโมเสร็จจะเจ็บและเหนื่อยมากจนสุดท้ายหมอบอกว่าไม่มีคีโมไหนช่วยได้แล้ว ซีศิวัฒน์กล่าวว่าวันนี้เราช่วยกันส่งเขากลับบ้านตั้งแต่เข้าวงการมาอ๋อมช่วยทุกคนในบ้านส่งน้องเรียนต่างประเทศความกตัญญูของเขาได้ทำครบจบแล้วเขาทำหน้าที่สมบูรณ์แล้ววันนี้ไม่สำคัญว่าเขาเจ็บหรือทรมานแค่ไหนแต่เขาสู้จนสุดกำลังเท่าที่จะทำได้แล้วจริงๆเราอยากจำเขาไว้ในแบบนั้น วันนี้ขอให้ทุกคนส่งใจให้เพื่อนผมกลับบ้านพักผ่อนอยากให้เก็บความทรงจำความหล่อเขาไว้ในใจเรารักเขามากจะเก็บความทรงจำรอยยิ้มเขาไว้ตลอดไปไม่ต้องถามว่าเจ็บแค่ไหนเขาทำหน้าที่อย่างดีแล้วเราอยากเก็บความทรงจำเอาไว้สิ่งที่อยากจะบอกได้บอกเพื่อนไปแล้วว่าไม่จำเป็นต้องเหนื่อยอะไรขอให้ไปอยู่จุดที่สบายที่สุดและเต็มไปด้วยรอยยิ้มซีศิวัฒน์กล่าว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ